สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีตอนเดียวเข้าใหม่หนึ่งรุ่นนะครับมาแนะนำคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถตอนเดียวนะครับที่จะเอาไปใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คุณลูกค้าหลายคนเนี่ยสนใจนะครับแล้วก็ถามหากันเยอะมากนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ซีเรียสนะครับในตัวของเรื่องปีคันนี้18ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะฮะเป็น TOYOTA HILUX REVO นะฮะ 2.4 ตัว J ไฟฟ้านะครับรถปี 2018 นะครับเดิมๆสวยๆนะครับเรียบๆเหมือนคุณลูกค้าได้ออกรถป้ายแดงนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะครับอีกสีหนึ่งที่ ผมคิดว่านะครับน่าจะมีหลายๆคนชอบนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะดูสีขาวแล้วมันเป็นสี standard ที่แบบเราอาจจะเห็นกันชินตาดีแล้วนะครับไม่ว่าจะในท้องถนนหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับสีเทาอีกสีหนึ่งนะฮะคันนี้เนี่ยเรามีที่ร้านคันเดียวนะครับใครจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนใครซื้อสดก่อนได้ก่อนนะครับที่สำคัญนะฮะในส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับตัวหน้าอะไรอย่างนี้ก็เป็นกระจังหน้าแบบ สีดำด้านนะครับเดิมๆโรงงานนะฮะตัวรถตอนเดียวนะครับส่วนไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยไม่มีนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการด้วยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยเรามีตัวรถให้คุณลูกค้าแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นตัวหน้าแบบนี้คุณลูกค้าไม่ชอบนะครับก็เปลี่ยนเป็นใส่เป็นล็อกโคได้เลยนะครับแต่ผมต้องบอกงี้โดยเบื้องต้นนะครับเราจะมีการเก็บส่วนต่างนะครับแต่ว่าเป็นราคาที่คุณลูกค้ายอมรับได้นะครับโดยเบื้องต้นนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ชอบหน้านี้ก็ใส่เป็นหน้าล็อกโคได้นะครับในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับรถสวยปีใหม่การใช้งานน้อยนะครับตัวรถเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัว body โครงสร้างตัดต่อผิดกฎหมายไม่มีอยู่แล้วแน่นอนเราขายแต่รถสวยนะครับเราดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อ 2.4 นะครับแต่ว่ามันดียังไงสำหรับตัวนี้นะครับมันจะเป็น ตัว 2GD นะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ manual 6 speed แล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นตัว Revo ที่เป็นปีใหม่แล้วนะครับ18 18 แท้นะครับในส่วนตัวเครื่องสวยนะฮะเดิมๆโรงงานนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มเราล้าง clean ทำความสะอาดนะครับทั้งคันรถเรียบร้อยนะครับตัวคันหน้า แก้มข้างนะครับเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆนี่คือเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับแผ่นเพจนะฮะสติ๊กเกอร์มกนะครับหรือว่าฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับน็อตทุกตัวอยู่จุดเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีใครเอาประแจไปไขเล่นเด็ดขาดนะครับรับประกันเลยว่าสวยหนึ่งรุ่นคุณลูกค้าได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวที่เป็นด้านหน้านะครับไม่มีอะไรเยอะรถตอนเดียวนะฮะตรงนี้เนี่ยเราขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าตอนเดียวที่ร้านเราเนี่ยถือว่าเยอะและมีตัวเลือกคุณลูกค้าเยอะด้วยนะครับแล้วก็สวยที่สุด จะว่าก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านตัวด้านข้างกันต่อ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าออกรถตอนเดียวที่ร้านเราได้อะไรบ้างนะครับตรงนี้อย่างแรกเลยนะฮะล้อแม็กคู่หน้าขอบ 18 นะครับเลือกลายได้แต่ว่าคันนี้เนี่ยเราก็จะใส่เป็นเวลไว้ให้นะครับรีโวก็จะเป็น 5 รูนะฮะใส่กับลายไหนเขาก็สวยหมดนะครับส่วนตัวยางนี่ก็จะเป็นปี 2020 นะฮะ235 45 18 นะครับแม็กพร้อมยางเราเบิกให้ใหม่คู่หน้านะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตัวรถสีเทาด้านข้างนี่เดิมๆเลยนะฮะสวยจรดทั่วทั้งคันนะครับในส่วนของล้อหลังนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุณลูกค้าไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับนั่นคือในส่วนตัวล้อกระทะผ่านะครับแล้วก็ยางมิชลิน XCD นะครับอันนี้จะเป็นกระทะผ่าขอบ 14 นะครับแล้วก็ยางไว้สำหรับเพื่อเป็นการนำบรรทุกนะครับอันนี้เนี่ยกระทะผ่า 14 นะครับแล้วก็ยางมิชลิน XCD เราเบิกให้ใหม่อีกเช่นกันนะครับแต่มันจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากได้เป็นล้อแม็ก4ล้อล่ะข้างหลังไม่อยากได้เป็นกระทะผ่าจะเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก4ล้อก็ได้นะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะคุ้มกว่าแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของตัวทรงจะเอาแบบทรงโก๋หน่อยทรงหล่อๆหน่อยหัวเดียวซิ่งหน่อยเราทำให้ได้หมดนะครับภายในร้านเดียวขอให้จบนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาเป็นแบบ standard อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือด้านหลังเนี่ยเราก็ใส่เป็นล้อกระทะผ่าไว้ให้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้คือในส่วนที่3นะฮะที่คุณลูกค้าจะได้กับทางร้านเราที่มาออกกับรถตอนเดียวนะครับนั่นคือในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่ใช้งานนะครับนั่นคือตู้ทึบนะครับคันนี้เนี่ยเราใส่ความสูงไว้ที่2เมตร10นะครับแต่ถ้าเกิดบางทีเนี่ยบริษัทบางบริษัทนะครับเขาอาจจะกำหนดเป็นเมตร80หรือว่า2เมตรตรงนั้นเนี่ยเราก็คุยกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะเบิกตีขึ้นให้ใหม่เลยนะครับแต่ถ้าเกิด standard เนี่ยที่คุณลูกค้ามาออกกับที่ร้านเราเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น2เมตร10จะเยอะมากกว่าตรงนี้เนี่ยเราก็เลยใส่ไว้รองรับไว้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้คือในส่วนด้านข้างนะครับต่อไปเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับเดิมโรงงานรถไม่เคยชนท้ายแน่นอนนะครับโคมไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟเบรกตรงที่3นะฮะตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับเดิมๆโรงงานรถสวยนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนตัวช่วงล่างเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะรีโวเดิมๆจากโรงงานก็จะมี5แผ่นนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการที่บรรทุกเยอะนิดนึงนะครับเกิน standard ของตัวรถที่มันจะรองรับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากให้ทางร้านเราเสริมแหนบให้นะครับหรือว่าคุณลูกค้ามีสเปคนะครับหรือว่าแบบในใจแล้วว่าเอ้ยคันนี้เนี่ยเสริมแหนบให้ผมได้ไหมสัก3แผ่นสัก2แผ่นสัก4แผ่นได้นะครับมีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้คุณลูกค้าต้องบอกด้วยนะครับ1คันกำหนดได้หลายอย่าง1คันทำได้หลายอย่างนะครับอยู่ที่อาชีพของคุณลูกค้าที่ใช้วิ่งด้วยนะครับบางคนอาจจะวิ่งเยอะบางคนอาจจะวิ่งน้อยนะครับก็แตกต่างกันออกไปนะครับในส่วนของตัวตู้ด้านหลังนะฮะก็จะมี ฟิล์มกันรอยนะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับอันนี้คือตู้มือหนึ่งนะครับเป็นตู้มือหนึ่งเราเบิกให้ใหม่ทุกคันแน่นอนนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวรถภายนอกทั้งหมดนะครับรับประกันเลยรถสวยปี 18 นะครับใครสนใจเป็นตัวเกียร์ manual 6 speed ต้องไม่พลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับมีคันเดียวมาก่อนได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าครับในส่วนของภายในนะครับก็จะคุมในโทนของสีดำนะฮะคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับมาให้ด้วยกันถึง 3 ใบนะครับฝั่งคนนั่งข้างคนขับ 1 ใบนะครับแล้วก็ตรงพวงมาลัยคนขับอีก 1 ใบนะครับส่วนใบสุดท้ายนะครับอยู่ตรงหัวเข่าคนขับนะครับแล้วก็คอนโซลกลางนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับตรงนี้เราสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับถัดมาในส่วนของตัวที่เป็นเครื่องเล่นนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะที่เสียบ AUX นะครับ USB นะครับ CD วิทยุ MP3 นะฮะทั่วไปใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนตัวแอร์นี่เป็นแบบปรับ manual นะครับเดิมๆโรงงานนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัวออปชันตอนเดียวเนี่ย Revo เนี่ยจะให้มาเยอะกว่านะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นกระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยต้องการเป็นไฟฟ้าที่มาจากโรงงานเลยนะครับต้องเป็นคันนี้เท่านั้นแน่นอนนะครับไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเกียร์นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นอัตราทดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนั่นก็คือจะเป็น 2GD แต่ว่าเป็นตัว 6 speed แล้วเรียบร้อยนะฮะตัวเกียร์ manual นะครับตรงหัวเกียร์หรือว่าฐานเกียร์อะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นแบบใส่เกียร์ซิ่งก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่คุณลูกค้าที่มาออกกับที่ร้านเราจะบอกเป็นแบบเหมือนพวกเกียร์10 ล้อนะครับตรงนี้มันก็ไม่สวยเป็นอย่างหนึ่งแต่จริงๆเราเปลี่ยนได้นะฮะไม่ต้องซีเรียสนะครับส่วนในเรื่องของตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะเดิมๆสภาพสวยนะครับตัวรถปี 18 นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับการใช้งานน้อยตัวรถสวยเดิมๆโรงงานพร้อมอุปกรณ์ของแต่งครบครันแบบนี้ที่อื่นไม่ให้ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ให้นะครับเราดูตัวรถภายนอกกันไปแล้วนะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA HILUX REVO นะฮะ 2.4 ตัว J ไฟฟ้านะครับรถปี 2018 นะครับราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับย้ำอีกรอบนึงนะฮะ 459,000 บาทนะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครกังวลใจเรื่องไหนนะฮะลองมาดูตัวที่ร้านได้มาทดลองขับได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีวิดีโอคอลคุยกับเจ้าที่เซลล์ของเราได้เลยนะฮะตรงไหนเป็นพิเศษจุดไหนที่ต้องดูจุดไหนที่ซีเรียสนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมรับประกันเลยว่าสวยพร้อมใช้งานทุกคันนะครับเหมือนคุณลูกค้าได้ออกรถป้ายแดงแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวก่อนออกจากร้านอีกรอบนึงเดี๋ยวเราคลีนทำความสะอาดให้ใหม่ทั้งคันนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าอยู่ในโซนของต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านนะครับก็สามารถมาเดี๋ยวเราจะให้ไฟแนนซ์เนี่ยไปจัดถึงหน้าบ้านได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดไปส่งรถต่างจังหวัดเนี่ยเราก็มีรถสไลด์ไปให้นะครับเราจะขึ้นรถสไลด์ไปส่งยันหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับเหนือใต้ออกตกอะไรแบบนี้ออกกับทางร้านเราได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าคุณลูกค้าสนใจอยากออกรถตอนเดียวใช้งานจริงๆทักเข้ามาได้นะครับติดต่อเข้ามาได้เรามีตัวเลือกคุณลูกค้าเยอะไม่ต่ำกว่า50คันนะครับเกือบทุกแบรนด์เกือบครบทุกแบรนด์นะครับที่เหลือในการใช้งานของเราเป็นยังไง 2.4 2.8 เครื่อง 2.9 นะครับเอ้ย 1.9 เครื่อง 3,000 นะครับ เราก็มีให้คุณลูกค้าเลือกเยอะนะครับ ทั้งตัวแบรนด์หลักทั้งโตโยต้าแบบนี้ หรือว่าจะเป็นอีซูซุนะครับ มาเลือกดูที่ร้านได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆ แบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากดูรถไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปกับตัว Revo 2.4 ปี 18 คันนี้นะครับ ใครสนใจอย่าลืมนะฮะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ